ทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
Clear River
เลยค่ะ วันนี้นะคะ เคลียร์จะพาทำปลาร้าสับทรงเครื่องค่ะ ไม่ได้กินนานละ มาทำให้เพื่อนๆดูกัน ไปชมกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ปลาร้าสับทรงเครื่องนะคะ ก็มีค่ะ ปลาร้าสับ พริกป่นค่ะ ผงชูรส มะนาวค่ะ ใบมะกรูด กระเทียม หอมแดง ตะไคร้ ข่า ขิง พริกชี้ฟ้าซอยนะคะ ทำกันเลยค่ะ ปลาร้าสับทรงเครื่องไม่ได้กินนานแล้ว ปลาร้าสับเคไม่ได้สับหรอกค่ะ สับแล้วมันกระเด็นมันเลอะไปหมดเลย ก็เลยใช้ปั่นเอา นี่ไงคะ ปลาร้าประมาณ2 ขีด เนื้อปลาร้า แล้วก็ไปปั่นค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ทำกันเลยนะคะ ปลาร้าสับค่ะ 2 ขีด ใส่ลงไปเลย พริกป่น 2 ช้อนแกงค่ะ ใส่ลงไป ผงนัวหรือผงชูรสครึ่งช้อนกาแฟ กระเทียมค่ะ 3 กลีบ หอมแดงนะคะ 1 หัวใส่ลงไปเลย ตะไคร้ค่ะ 1 ต้น ข่าค่ะ 1 หัวใส่ไป ขิง 1 หัวค่ะ ใส่ลงไป พริกชี้ฟ้าแดง 5 เม็ด ใบมะกรูดซอยค่ะ 4-5 ใบ ใส่ลงไปเลย มะนาวนะคะ บีบลงไปเลย 1 ลูก ไม่ต้องเปรี้ยวมาก ลูกเดียวก็พอ เปรี้ยวเกินไม่นั้นนะคะ คนทุกอย่างคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ คนลงไปเลย คนทุกอย่างเข้ากันเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ จัดลงจานเลยค่ะ กินกับผักสดนะคะ แล้วก็จิ้มข้าวเหนียวค่ะ จัดลงจานเลยค่ะ กินกับขมิ้นขาวนะคะ หัวไชเท้าค่ะ ตะไคร้สดนะคะ แล้วก็ข้าวเหนียวค่ะ มาค่ะ ปลาร้าสับทรงเครื่อง เคจะชิมให้ดูค่ะ นี่ กินกับตะไคร้ จิ้มเลย ตะไคร้สดค่ะ เอาแกนกลางออกก่อนนะ แกนกลางเขาแข็ง หอมมาก แล้วกินกับข้าวเหนียว อร่อย ข้าวเหนียวนิ่มๆ เคนึ่งเคใส่นี่ด้วย ข้าวไรซ์เบอร์รี่ เนี่ย เม็ดสีแดงๆอ่ะ อร่อยมาก เพื่อนๆลองไปทำกินกันดูนะคะ ปลาร้าสับทรงเครื่องไม่ได้กินนานละ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย